เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ มีการค้นพบซูเปอร์โนวาดวงใหม่นะครับซูเปอร์โนวาคือดาวที่หมดอายุขัยแล้ว แล้วก็ดูดตัวเองจนกระทั่งมีมวลมากเกิน แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นซูเปอร์โนวานะครับ ถูกค้นพบแบบสดๆ ร้อนๆเลยหลังจากที่เกิดการระเบิดเพียงแค่ สองจุดห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ความพิเศษของซูเปอร์โนวาดวงนี้คือ ถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ไทยครับช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อแหมเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นดีใจนะครับ ที่นักดาราศาสตร์ไทยได้โชว์ผลงานระดับโลกนะครับซูเปอร์โนวาดวงนี้นะครับ ชื่อว่าตัวย่อนะฮะ SN สองพันยี่สิบห้า rbs นะครับ ถูกค้นพบเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมด้วยกล้องโทรทัศน์ Gravitational Wave Optical Transient Observer หรือที่เรียกชื่อย่อว่า GOTO นะฮะ จี โอ ที โอ ซึ่งอยู่ที่เกาะลาสพามัสที่ประเทศสเปน โดยทีมนักดาราศาสตร์ไทยจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ NARIT นะครับ ได้ใช้กล้องโทรทัศน์อัตโนมัติขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ที่หอดูดาวเซียร่านะครับ รีโมทแล้วก็บันทึกภาพไว้ได้หลังจากการค้นพบเมื่อ สองจุดห้า ชั่วโมงผ่านไปนะครับ เอส เอ็น สองศูนย์สองห้า rbs ตัวนี้นะครับ เป็นซูเปอร์โนวาที่เป็นจุดแสงสว่างใหม่ใน Galaxy NGC เจ็ดสามสามหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่สิบห้าจุดหก ล้านปีแสง อยู่ในกลุ่มดาวเปกาซัสนะครับแหมพอพูดเรื่องดาวเปกาซัสนี่นึกถึงเปกาซัสมัดดาวตก <laughs> เซนเซย่านะฮะ โดยซูเปอร์โนวานี้จะเป็นซูเปอร์โนวาประเภท วัน เอ ซึ่งผมก็ต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่ม <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนนะฮะซูเปอร์โนวาแบบ วัน เอ นี้นะครับ เป็นซูเปอร์โนวาประเภทหนึ่งที่เกิดจากการระเบิดของดาวแคระขาวที่เป็นระบบดาวคู่ โดยดาวแคระขาวเนี่ยจะดึงมวลจากดาวคู่ของมันนะครับ จนถึงจุดที่เกินขีดจำกัดของมวลนะฮะ ซึ่งพอเราไป search ใน Google นะฮะ เราจะเจอคำศัพท์แปลกๆที่ เอ ไอ เนี่ยนะฮะเขาทำ overview ออกมาให้นะฮะ ผมก็แบบแหมเปิดโลกมากๆเลยนะ อ่านข่าวนี้ เขาบอกว่ามันถึงจุดที่เกินขีดจำกัดของมวลจันทรเสขร <laughs> คุณผู้ชมงงไหมฮะ จันทรเสขรคือมวลสูงสุดที่ดาวแคระขาวจะสามารถมีได้ เออ มันมีศัพท์ภาษาไทยคำนี้ด้วย โดยมีความดันที่เกิดจากสถานะเสื่อมของอิเล็กตรอนที่สามารถต้านทานแรงโน้มถ่วงได้ หลังจากนั้นก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันอย่างรวดเร็ว และระเบิดออกมานะฮะ เป็นซูเปอร์โนวา ซึ่งเขาจะเรียกว่าแบบ วัน เอ หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Standard Candle นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยใน เอ ไอ ก็แปลว่าเป็นซูเปอร์โนวาที่มีความสว่างในระดับเทียนมาตรฐาน <laughs> แปลกดี โอ้ผมก็งงมากๆนะฮะแล้วพอไปค้นหาเนี่ยพอไปเจอคำว่าจันทรเสขรเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันเป็นมวลสูงสุดของดาวแคระขาวที่จะมีได้ใช่ไหมครับเราก็ไปเจอศัพท์คำไทยของซูเปอร์โนวาด้วยนะครับคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกในชีวิตว่าซูเปอร์โนวาเนี่ยมีศัพท์ภาษาไทยด้วยเราเรียกซูเปอร์โนวาว่ามหานวดาราโอ้โห เท่มากๆเลยมหานวดารา นวดาราคือดาวที่สุกสว่างขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีความสว่างมากๆจึงมีความเป็นมหานะฮะแล้วก็สว่างคือไม่เคยมีตำแหน่งดาวนี้อยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนมาก่อนแล้วอยู่ดีๆก็สุกสว่างเจิดจ้าออกมาเขาคนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะคนไทยสมัยก่อนเขาเรียกว่ามหานวดาราซึ่งไปตรงกันกับฝรั่งเรียกว่าซูเปอร์โนวาพอดีเลยและในความสว่างในระดับเทียนมาตรฐานหรือที่เรียกว่า candle standard นี้นะครับคือมันมีความสว่างที่ค่อนข้างคงที่ทำให้นักดาราศาสตร์เนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการวัดระยะทางได้นะครับโดยเปรียบเทียบความสว่างที่ปรากฏกับความสว่างที่แท้จริงแล้วเปรียบเทียบเป็นระยะทางนะครับโอ้โห แม่มีความรู้ขึ้นเยอะเลย <laughs> และนอกจากนี้ยังใช้ศึกษาการขยายตัวของเอกภพได้ด้วยนะครับซูเปอร์โนวาแบบนี้เองครับที่ทำให้มีการค้นพบปรากฏการณ์การขยายตัวของเอกภพแบบมีความเร่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราไปทำความเข้าใจเรื่องของ Dark Energy หรือว่าพลังงานมืดนะฮะ แล้ว SN สองศูนย์สองห้า rbs นี้ตัวนี้ถือเป็นซูเปอร์โนวาที่สว่างมากๆนะครับมีอัตราความสว่างใกล้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า แมกนิจูด โดยทีมนักดาราศาสตร์ไทยจากสถาบัน NARIT นะครับที่ค้นพบครั้งนี้นะครับนำทีมโดยดรสมาพรตินยนนท์นะครับและดรกันธนากรน้อยเสนานะครับซึ่ง ดูแลลูกทีมนะครับซึ่งเป็นการโชว์ให้เห็นศักยภาพในเครือข่ายกล้องโทรทัศน์อัตโนมัตินะฮะแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยฮะก็จะถูกบันทึกลงไปใน ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์นะในหน่วยงาน NARIT ของประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับที่เอาไว้เก็บข้อมูลดวงดาวที่ทีมนักดาราศาสตร์ไทยทั้งหมดเนี่ยสามารถเก็บเอาไว้แล้วตั้งชื่อซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะฮะไว้ได้น่ารักมากๆดูเป็นไทยมากๆชื่อว่าชาละวันคลัสเตอร์ ผมได้คำศัพท์สามคำแล้วนะในข่าวนี้เนี่ยโอ้โหจันทละเสขรมหานวดาราชาละวันคลัสเตอร์สุดยอดมากๆ SN สองศูนย์สองห้า rbs ตัวนี้ไม่เพียงแต่เป็นซูเปอร์โนวาสว่างใหม่อีกดวงแต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาจักรวาลนะครับแล้วก็ เป็นผลงานอันหนึ่งของนักวิจัยไทยนะครับต่อเวทีดาราศาสตร์โลกนะครับแล้วก็จับตามองซูเปอร์โนวานี้ต่อไปนะครับดูว่ามันจะสุกสว่างอย่างนี้ในเวลายาวนานแค่ไหน เรื่องเล่าอวกาศ